เราตั้งกล้องอย่างเงี้ย สวยนะนี่
อ่ะนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ที่ ทุ่งกังหันลมนะครับเขาค้อนะครับก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดนะครับ วันนี้บรรยากาศเย็นมากนะครับ อ่ะสำหรับนี้นะครับ
ชิงช้าแบบ
น่ากลัว
พ่อ
ฮะ
หนูขอถือกล้องเอาเล่นตอนเล่นชิงช้าเลย
ได้ พี่บีเขาจะถือกล้องแล้วให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาเล่นแล้วเป็นยังไง
อ่ะ โอ้ยมันทำไม ต้องถือสูงจัง
กลัวมากถ้าเสียงแรงๆอ่ะ
นี่ถ่ายหนูใช่ไหม
อือฮึ
น่ากลัว แล้วแต่จะจับยังไงล่ะ จับยังไงอะพ่อ นี่เหรอ
ก็จับข้างเดียวไง นะจะทำให้ดูมา
แรงๆมันจะหวาดเสียวมาก
นะจะทำให้ดูเอามาก่อน นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาวาดควายกัน วู้ วู้ วู้กล้องเบี้ยวกล้องเบี้ยวหาจังหวะกันนะนี่นะครับอ้าวดูจังหวะแล้วนะครับรู้จังหวะแล้วนะครับเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนฮะ
ถ้าจับข้างเดียวได้เหรอ
ได้เราต้องหาจังหวะก่อนไง
เราต้องเอาข้างที่ถนัดไหม
ไม่ต้อง
พ่อดูดิ
เราเกาะให้เราทรงตัวได้ก่อนเหมือนพ่อจับไว้ก่อนให้ทรงตัวได้ นะ
เดี๋ยว
พ่อดูดิ
รู้สึกว่าแปลกๆ
พอเราทรงตัวได้เราค่อยปล่อยมือ
โอ้
เอานั่นแหละ ยังไง
พ่อดูนะ
โอเค
โอ้เอาค่ะเอาอันเดียวได้
ยังไง คุณแม่จะถ่ายกล้องได้ไหมล่ะ ไม่เอา
ก็มันหนักอ่ะ
อือฮึ
ก็มันหนักแล้ว
นะครับนี่ นะครับด้านทางนี้นะครับก็จะเป็น วิวนะครับ ของตัว เขาค้อนะครับทางที่เราขึ้นมานะครับ
ไปเอานั่นมาถ่าย
เอาอะไร
ขาตั้งกล้องอ่ะอยู่ไหน
อยู่บนรถมั้ง อ่ะนะครับ
มาถ่ายตัวนี้
แต่มันจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี้จะเป็นทุ่งกังหันลมนะครับ ด้านบนเลยนะครับ ทางขึ้นตรงนี้ก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเข้าไปแล้วก็ลงฝั่งนู้นได้นะครับแต่ว่า เขาน่าจะปิดทางไม่ให้เข้าไปฝั่งทางนู้นนะครับ ตอนผมมาวิ่งเนี่ยนะครับก็วิ่งผ่านเส้นทางนี้แหละนะครับ กิโลเมตรที่37ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะครับโอ้ อันนี้ขาดดีมากเพื่อนๆนะครับแต่ทางต้องบอกว่า รถเล็กนะครับลำบากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นทาง เป็นเขาเรียกว่าไงนะครับทางชนบทเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่า ทีแรกก็สงสัยอยู่ว่าตอนมาวิ่งเอ๊ะทำไมเราทางนี้ อยากให้ทุกคนได้ขึ้นมานะครับพอดีเราเลยผ่านมาเห็นทางพอดีนะครับเพิ่งรู้ว่าทางนี้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะเพื่อนไป ไปเลยนะนี่
ทีเดียว
ตูน
ถ่ายให้อันหน่อย
อ่ะนะครับ ถ้าผู้ใหญ่ก็จะลุกขึ้นลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยว
เอาช่วยจับสิ
อ่ะ
โอ้ย
นะครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นมุมนะครับมีต้น เดี๋ยวเราจะลงไปดู นะครับด้านล่างทางนู้นนะ ไม่วิ่งไม่วิ่ง นี่นะครับ มันก็จะเป็น ชั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อน อู้มันจะมืดหน่อยเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ พี่บีพาเพื่อนเดินขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า เอาไปต่อไปงั้นอ่ะ
แต่พ่อต้องถ่ายให้หนูนะ
ได้
ดูเนี่ยใกล้ชิดเลย
โอเค
หนูกลัวแต่ว่าพ่อกลัวความสูงใช่เหรอ
ป่ะ ก็กลัว มา
อย่าพูด
ไปยืนตรงสะพานแม่ถ่ายให้กล้องถ่ายให้ลุงก้มดิ
หืม นี่รอพี่เขามา จะลองไหม จ้า
เฮ้ยมันมีใช่ ได้ไม่เดี๋ยวอันจะตั้งกล้อง
ครับก็จะอยู่หน้านี่นะครับ ออกไปหน้าเขานะครับ อ่ะ
ขอเอาเบาๆได้ไหม
ได้เดี๋ยวลองก่อนเนาะ
เอาเบาๆ
เดี๋ยวให้ทรงตัวก่อนได้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยเชือกนะครับเพื่อน
เอาเลยพ่ออยากเห็น
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับ หาจังหวะก่อน อ่ะนะครับโอเค
มันเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีเสียวดี
หนูจะแกว่งเบาๆ
อ้าวนะครับ เก๋เพื่อนๆ
เสียวอ่ะ
แต่ว่า นะครับเดี๋ยวจะกลับกล้องไปให้เห็นจังหวะด้านหน้านะครับเวลาที่ ขึ้นไปสูงๆนะครับมันก็จะเสียวนิดหนึ่งนะครับ
ดูแล้วมันน่าจะหวาดเสียวที่สุดเลย
โอเคอย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ได้ วู้ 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 เอา โอเค มากล้าถือไหม
ย่าไม่ถือ
ไม่ต้องถือกันนะ
แต่ไม่ต้องเล่น
ปล่อยมา
อะไร
ปล่อยเลย ปล่อยมาปล่อยมาพอดูอยู่ พอดูอยู่ เห็นไหม ไม่มีอะไร แรงกว่านี้ก็ได้อ่ะ ไม่ต้องกลัว จับไว้มั่นมือจับมือให้มั่นแค่นั้นแหละ ตกมาก็จะมีต้นไม้กันอยู่
ต้นไม้กันอยู่
นะ
ไม่เล่นเยอะ
ถือไหม
ไม่ มันหนัก
ฮะ
หนูไม่ไหว
พี่แบมมาไหม มาพี่แบมมานั่งก่อนมา เดี๋ยวพ่อดูให้แล้ว
พ่อดูหน่อย
<laughs> รออยู่นี่ แกว่งกันนิดนึงแล้วพอเราอยู่นี่
ไม่เอา
ฮะ
เอาแค่นี้
อ่ะให้พี่บีเล่นบ้างแล้ว
เบาดูเอาไว้นะ ทำไมนะ
เอาไป
กู อุ้ยพ่อน่ากลัว มันมาสูงกว่าเดิมพ่อมาสูงกว่าเดิม
เอาไปแม่เรียกแล้วป่ะ แม่ตั้งกล้องเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายฝั่งทางนู้นนะครับ นี่เขาเรียกว่าดอกอะไรเนี่ย ถ้าเพื่อนๆบอกนะครับช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าดอกนี้คือดอกอะไรนะครับ
ซอสิ
นี่นะครับ มันตัวอะไรเหรอ นะพี่แอม มันคือตัวอะไร หมา นี่นะครับทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับเพื่อนๆอยู่ด้านหลังผมนี่เลย นะครับ แต่หน้าผมอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับ ดูแบบใกล้ชิดนะครับต้องขึ้นมา อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับบรรยากาศ เท่มากเลยนะครับเพื่อนมาเราต้องโดนนะครับ
นั่งกับแม่ก่อนนั่งกับแม่ก่อนนะ
เนี่ยเขามีห้องน้ำด้วยอยู่นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันนะครับ อังถ่ายตรงนี้หน่อยดิ นี่นะครับวันนั้นผมวิ่งก็ วิ่งผ่านทางนี้นะครับเพื่อน ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งกังหันลมนะครับ ให้เห็นกังหันน่ะ นี่ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอด้วยก็ได้ นี่ นะครับ ทุ่งกังหลังลม หน้ามืด